สวัสดีครับผมอยู่กับผมดูชพูนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางการเริ่มเล่นยังไงให้เราเก่งไวๆในอัปเดตล่าสุดนะครับผมเนื่องจากผมแอบสังเกตเห็นผู้เล่นใหม่ตอนตอนเนี้ยมา มาเล่นอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็สังเกตเห็นผู้เล่นใหม่มาเล่นกันหลาย ๆ คนอยู่ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำนะผมว่าเราจะทำยังไงให้เราเก่งได้ไวในอัปเดตนี้ก่อนที่มันจะ เสียเสียดายนะครับผมก็คือพอเวลาตัวละครอีเวนต์ออกไปอ่ะ มันชอบออกไปเลยแล้วมันนานมากกว่าจะกลับมานะผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ควรรีบๆทำตัวละครในอีเวนต์นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ย ผมก็จะมาแนะนำ trick ง่ายๆในการทำให้ ไอ ดี ของเราโตไวแล้วก็เก่งไวนะครับผม ในในในตอนเริ่มแรกเนี่ยที่เราเข้า ไอ ดี มาหรือสมัครสมัคร ไอ ดี มา เราก็ใส่โค้ดนะผม map นี้น่าจะใส่โค้ดได้เลยมั้งไม่ต้องกำหนดเลเวลนะถ้าเกิดผมจะไม่ผิดนะแล้วก็ใส่โค้ดไปเลยครับผมเราใส่โค้ดหมดทุกอันเนี่ยเราจะมี reroll กับตัวของจิ๊กซอว์เนี่ยประมาณหนึ่งกับเงินด้วย น่าจะประมาณสิบห้าล้านป่ะผมไม่แน่ใจอ่ะ ประมาณ ไอตัวของจิ๊กซอว์เนี่ยประมาณแสนถึงสองแสนเนาะเงินประมาณห้าถึงสิบล้านแล้วก็ ตัวของ reroll reroll ก็คืออันนี้ครับผมไอหิน reroll เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ากี่อันนะแต่ก็น่าจะเยอะพอสมควรอยู่อ่ะเนี่ยผมพอเราใส่โค้ดจนได้สามอย่างสามอย่างนี้มาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราควรทำนะครับนั่นก็คือให้เรามาที่ที่สุ่มตรงนี้ครับผม ตรง summon มันจะมีอยู่สองตู้แบบนี้ใช่ไหมครับให้เราสุ่มตู้ล่างก่อนนะผมที่เป็น New Year Banner ตู้นี้ก่อนนะ สุ่มจนกว่าเราจะได้ตัวละครของ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับถ้าเกิดได้กิลกาเมสมาด้วยก็จะดีมากๆเลยทั้งหมายเลขสิบเจ็ดทั้งกิลกาเมสนะครับผมสองตัวนี้เลยนะ พอเราสุ่มตู้นี้จนได้สองตัวนี้มาแล้วเนี่ยก็ให้เรามาสุ่มตู้ของ Beginning Adventure ตรงนี้นะครับผมให้เราสุ่มจนกว่าเราจะได้ตัวของพีมนะครับ แค่พีมก็พอนะส่วนเดนจิกับตัวของอื่นๆก็ถ้าเกิดได้มาก็ดีครับผมถ้าเกิดไม่ได้มาก็ยังไม่เป็นไรนะครับให้เราสุ่มจนกว่าเราจะได้พีมมาครับผมจากนั้นเนี่ย ให้เรานะครับนำเงินที่เรามีเนี่ยมาอัพกับหมายเลขมาอัพให้หมายเลขสิบเจ็ดครับผม จนเป็นเลเวลตอนแรกมันจะเลเวลห้าสิบก่อนนะครับให้เรา limit break ครับผมสองขั้น เพราะสองขั้นแรกเนี่ยมันใช้เงินฟรีนะครับแล้วขั้นที่สามไปมันจะใช้ตัวหินฟ้าๆด้วยซึ่งผมยังไม่แนะนำนะครับผม ให้เรา อัปเกรดถึงแค่ limit สองก็พอแล้วก็อัพถึงเลเวลเจ็ดสิบแบบนี้ครับผมจากนั้นเนี่ยก็ให้ reroll status ตรงนี้นะครับผมโดยการกด auto reroll ไปเลยครับไม่ต้องเสียดายมันนะเพราะว่าไอหินเนี่ยมันหาได้เยอะนะครับผมมาโค้ดมาทุกครั้งก็ได้ไอหินนี้ทุกครั้งอ่ะก็เพราะฉะนั้นก็กด reroll ไปเลยครับผมให้ได้ status ที่เราพอใจอ่ะประมาณแบบนี้ให้เน้นเน้นให้มันเกินค่าเดิมประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับผมจากนั้น ให้เราเอา reroll นะครับสุ่มตรงนี้ครับผมสุ่มตรงนี้เนี่ยให้ได้ buff บวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปจะดีมากๆครับผมใครที่แบบยิ่งได้ตัวของ Giant Slayer ขวานทองนี้ก็จะดีมากๆหรือว่าถ้าใครโชคดีได้ Hornet One หรือว่า Streamliner เลยก็จะดีแต่ว่าขั้นต่ำขอแค่ให้ได้ไอนี้ก็พอแล้วครับผมถ้าเกิดได้นี้ปุ๊บใน roll แรกหรือว่าสอง roll แรกก็ไม่ต้องสุ่มต่อนะครับให้เก็บไว้แค่นี้ก็พอนะ จากนั้นเนี่ยให้เอาเงินที่เหลือนะครับผมมาอัพตัวของพีม ก็คือตัวนี้เลยแบบนี้ครับผมมาอัพตัวพีมให้เป็นเลเวลห้าสิบก็พอนะครับ ตัวนี้ limit ไม่ได้นะผมเพราะว่าเป็น support เนาะในร่างแรกต้อง evo ก่อนถึงจะ limit ได้แต่ก็ไม่มีปัญหานะครับ ให้เราอัพถึงแค่ ห้าสิบ ก็พอเนาะแล้วก็หยิบมาใช้แบบนี้ครับผม ใช้ตัวหมายเลขสิบเจ็ด เป็น leader แล้วก็ให้พีเป็นตัวที่ สอง แบบนี้แล้วทีนี้เนี่ยก็ได้เวลาที่เราจะมาหาตัวละครเก่งกันแล้วครับ นั่นก็คือการที่เราไปที่ Warp Create Warp ครับผมแล้วก็ไปที่ Event Stage แล้วก็ตรงนี้ผม Eater Academy ตรงนี้เลยนะครับ ถึงแม้มันจะโชว์เป็นธาตุไฟแล้วตัวของหมายเลขหมายเลขสิบเจ็ดมันจะแพ้ธาตุแต่ไม่ต้องห่วงนะผมเพราะว่าพอเข้ามาในด่านแล้วบอสมันจะทำการเปลี่ยนธาตุของมอนในด่านด้วยนะครับทำให้เราไม่ไม่มีปัญหาเรื่องธาตุเนาะก็ให้เรากดมาตรงตัวของ Event Easter แล้วก็ไปที่ระดับ Master ไปเลยครับผม ที่เรามาลงอันนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะหาของที่มันจะได้จากด่านนี้นะครับ ต่อให้ไม่มี reroll ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือตัวของ point ของด่านนี้ แล้วก็ไอ้กระต่าย แล้วก็ของพวกนี้ถ้าแบบถ้าเกิดมัน drop มาก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าที่เราเน้นๆเนี่ยก็คือแค่กระต่ายกับ point เท่านั้นนะครับ point เอาไปทำอะไร กระต่ายเอาไปทำอะไร point เอามาไว้สำหรับแลกของตรงนี้ครับผมเห็นไหมหนึ่งหมื่น point อ่ะนี่ไง ถ้าเราใส่โค้ดเราเราก็ได้กระต่ายกับ point ไปแล้วผมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน เราใส่โค้ดไปเราจะได้ point มาสองแสนกับแต้มอีกหนึ่งร้อยสิบห้าแต้ม หรืออาจจะยังไม่ถึงเพราะว่าผมไปลงก่อนรอบหนึ่งเมื่อกี้อาจจะสักประมาณ สองแสน point เนี่ยจริงแน่นอนส่วนแต้มก็คงประมาณร้อยสิบห้าแต้มนั่นแหละที่เขาแจกให้ฟรีนะครับโค้ดทั้งหมดนะ ก็ให้เรานะครับผมเก็บ point นะครับจนกว่าเราจะได้ เนี่ยครับผมจนกว่าเราเราเราจะแลกไอ้สามอันเนี้ยให้ได้ครบนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวของ Arthur Ruler เนาะ Arthur Ruler อันนี้จะเป็นของเมีย เมียโกแล้วก็ตัวนี้จะเป็นของแครอทซึ่งแลกไอ้สามนี้แลกไอ้สามอันนี้ให้ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยเอาแต้มกระต่ายนะผมมาแลกของ Evo ให้หมดนะ ส่วนอามุเนี่ยเอาเก็บไว้ที่หลังก็ได้ครับผมเพราะว่าอามุมันใช้ หกร้อย แต้มเลยหรือเปล่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะหกร้อยกระต่ายนะครับ ซึ่งมันนานเราเอา ของพวกนี้ก่อนหลักๆเลยเนี่ย ถ้าได้แครอทมาก็น่าจะดีครับผม แต่ถ้าเกิดไม่ได้แครอทมาก็เก็บแต้มทีเดียวไปเลย เพื่อเอาตัวของอัตเลียรูเลอร์ไปเลยครับผม แล้วก็ใช้ของ Evo แค่หนึ่งชิ้นก็คือตัวของไอ้นี่ครับผม นี่เลย ไอ้นี่ Magic Lion ตรงนี้นะ แค่นี้เองนะครับ เราก็จะใช้แค่ หนึ่งล้านแต้มกับตัวกระต่ายอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ กระต่าย พอเราได้ตัวของอาร์เทเรียมแล้วเนี่ย ถ้าใครที่แบบไม่อยากแลกแครอทกับไม่อยากแลกเมียโกก็ไม่เป็นไรนะผมก็ให้เราข้ามมาแลกตัวของ reroll ก่อนก็ได้นะ ตรงนี้นะครับผม ซึ่ง นั่นอ่ะจะเป็นข้อมูลทีหลังละกัน เอาหลักๆเลยนะ หลังจากที่เราได้ตัวของหมายเลขสิบเจ็ด กับตัวของ P มาแล้วเนี่ย ก็ให้เราไปเล่นด่านผมเดี๋ยวผมจะลงด่านให้ดูก่อนนะครับว่ามันใช้ เอ เอฟ เค ได้ ถึงแม้มันจะไม่เยอะ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งสมัคร ไอ ดี มาเลเวลหนึ่งเลยเนี่ย มันทำสูตรนี้ได้นะครับผม อันนี้ที่ผมเลเวลยี่สิบสองก็เกิดจากการที่ผมไปลอง ไปลองลงด่านมาหนึ่งรอบนั่นแหละครับ เลเวลมันก็เลยพุ่งจากเดิมแค่สิบสามเองนะ ลงแค่รอบเดียวได้มาสิบเวลเลย ให้เราให้เราเลือกระดับ master ไปเลยนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงนะ ยังไงมันก็เป็นด่าน Infinity อยู่แล้วเราไม่เราไม่ได้เน้นผ่านนะผมเราเน้นเก็บสกอร์ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอมันโหลดเข้าด่านไปตรงนี้เนี่ยใครจะกดมือหรือว่าใครจะ เอ เอฟ เค เอาก็ได้นะครับเห็นไหมครับผมเริ่มมาเห็นไหมเลเวลตัวนี้ผมยังมีแค่ สามพันหกร้อย เลยเงินเริ่มต้นนะครับก็ให้เราวางตัวของหมายเลขสิบเจ็ดไปเลยนะครับผมแบบนี้นะแล้วเราก็วางตัวของพีมไปเลยครับผมแบบนี้จากนั้นให้เรากด auto upgrade หมายเลขสิบเจ็ดไปเลยครับผมแบบนี้เลยนะกด ready นี่ครับผมแค่นี้แหละง่ายๆผมเห็นไหม ตรงนี้เนี่ย มันอาจจะยากเพราะว่าพิมพ์เรายังเลเวลน้อยอยู่เนี่ย มันอาจจะแบบบอส warp มาตีบ้านแตกเลยก็ได้นะผมส่วนมากตอนที่ผมไปลองเล่นครั้งแรกมันก็เป็นอย่างนั้นเลยก็คือบอส warp มาตีบ้านแตกไปเลย <laughs> เพราะว่าเราไม่ไม่ไม่มีตัวเพิ่มเลือดบ้านอ่ะเนาะเนี่ยผม เราก็ปล่อยให้พิมพ์มันเพิ่มเลือดบ้านไปแบบนี้นะครับเราก็กด auto up ไปเลขสิบเจ็ดไปเลยผมแบบนี้นะ ก็ตรงไอตัว choice เลือดให้เลือก เอ ที เค บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแบบนี้ ไหมผมต่อให้มันจะแพ้ธาตุก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะหมายเลขสิบเจ็ดเอาอยู่ครับผม ก็ปล่อยไปแบบนี้เลยนะครับให้มัน อัปเกรดไปเรื่อยๆแบบนี้แบบนี้นะครับผมนี่ไหม ก็ปล่อยไปแบบนี้นะฮะ ที่ผมไม่ตั้ง auto upgrade สองอันทั้งพิมพ์ทั้งหมายเลขสิบเจ็ดเนี่ยเพราะว่าผมกลัวว่ามันจะมาแย่งเงินของหมายเลขสิบเจ็ดไปนะครับผม ก็ปล่อยไปเลยครับผมแบบนี้นะ ยังไงเลือด สองหมื่นเก้าพัน ก็น่าจะพอรับการโจมตีของบอสได้สักครั้งหนึ่งอยู่นะฮะ ไม่ต้องห่วงเรื่องมอนเห็นไหมเห็นไหมนี่มันเคลียร์ไหวนะครับผม เราก็ให้หมายเลขสิบเจ็ดมันค่อยๆเพิ่มเลือดไปนะครับแบบนี้ไหมจะเพิ่มเลือดสิขออภัยครับผม เก็บเงินไปแบบนี้นะเห็นไหมครับผม ถึงแม้มันจะเป็นธาตุไฟแต่ว่าหมายเลขสิบเจ็ดเอาอยู่นะครับเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่ผมไม่ได้ปิดเอฟเฟกต์นะครับอ่านี่ตอนนี้เป็นตี full เอ โอ อี แล้วก็จะสบายขึ้นมาอีกนิดหน่อยครับผม นี่เห็นไหมปึ้ง ปึ้งเห็นไหมครับผมเห็นไหมนี่สบายสบายครับผม เห็นไหมผมเดี๋ยวสักพักบอสก็คงจะเปลี่ยนธาตุละ นี่เห็นไหมครับผมสบายสบายชิวๆเห็นไหมฮะเลขสิบเจ็ดเป็นตัวละครที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ เอ เอฟ เค สำหรับผู้เล่นใหม่โดยเฉพาะเลยเพราะว่ามี stamina ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไม่ต้องกลัว stamina หมดแล้วก็มีตี full เอ โอ อี เป็น heal ด้วยนะครับผมแล้วก็มี passive เป็น Unbreakable ก็คือ resist ต่อ stun แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำคูณสาม damage อีกด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ย consume ให้ได้แล้วก็เอามา เอ เอฟ เค ตรงนี้นะผมสกอร์เนี่ยมันอาจจะได้สักประมาณ เก้าแสน ถึง หนึ่ง เอ็ม มันก็พอดีแล้วผมสำหรับผู้เล่นใหม่เพราะว่า เก้าแสน ถึง หนึ่ง เอ็ม เนี่ยมันจะได้แต้มมาที่ประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น แต้มนะครับผมแต้มจะได้จากสกอร์นะครับถ้าสมมติว่าสกอร์เราอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน อ่ะเราจะได้แต้มประมาณ เก้าพัน ประมาณนี้ผมเห็นไหมพอเราอัพหมายเลขสิบเจ็ดเต็มแล้วเนี่ยก็ที่เหลือก็เอามาอัพทีมเลยครับผมแบบนี้ auto ไปเลยครับผม นี่สำหรับคนกดมือนะถ้าเกิดคนตั้ง auto ก็ auto ตั้ง auto auto ได้ตามใจเลยนะผมแบบตั้ง เอ เอฟ เค เห็นไหมฮะว่าบอสมันจะตีบ้านนะผมเห็นไหมถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่เอาพีมมันเนี่ยบอสมันจะวัดไปตีบ้านแล้วแล้วบ้านแตกได้ในทันทีเลยนะฮะ นี่ครับผมอ้อแล้วก็หมายเลขสิบเจ็ดมี passive ติดตัวด้วยก็คืออันนี้ครับผมตีแล้วติดตีแล้วติด stun แล้วก็ knockback ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เก่งมากๆเลยในการแบบ เอ เอฟ เค นะครับผม ทั้ง knockback ทั้ง stun เห็นไหมผมเห็นไหมศัตรูติด stun ด้วยนะครับนี่อันนี้คือมันติด knockback ไปแล้วนะผมที่มันเป็นวงสีดำๆแบบเนี้ยก็เลยทำให้มันไม่ติด knockback อีกรอบหนึ่งครับ ตรงนี้ใครจะวางหมายเลขสิบเจ็ดเพิ่มอีกหนึ่งตัวก็ได้นะครับผมแบบนี้นะ นี่นะครับผม อ้าวเฮ้ยหาย อ้าว เงินหายอ๋อเอาเอาไปอัพพิมพ์นี่ครับผมเห็นไหมประมาณนี้นะครับเราจะได้แต้มมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แต้มเพราะว่าผมมีสกอร์ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม เห็นไหมครับผมเราจะได้แต้มมาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แต้มแล้วก็กระต่ายอีกเจ็ดอันเห็นไหมครับ ใช้เวลาไปอยู่ที่อยู่ที่สองถึงสองนาทีถึงสามนาทีอันนี้ในในกรณีที่ไม่มีคูณสองไม่มีคูณสามนะครับผม เกิดว่าเรามีคูณสามเนี่ย มันจะจบอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆนิดๆแต่ว่าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยยังไม่ต้องก็ได้ผมเราก็ทำอย่างนี้แหละเราก็ตั้งบอท เอ เอฟ เค ไปผมแล้วก็กด restart อย่างนี้ ไปฮะ restart ครั้งที่สองเนี่ยการวางมันจะไม่ตรงนะผมถ้าเกิดเราเล่นในมือถือนะแต่ถ้าเกิดเล่นเล่นในคอมมันจะตรงแบบเดิมกันเป๊ะๆเราก็ตั้ง เอ เอฟ เค เลยครับผมตั้ง auto วางแบบนี้ตั้งวางพิมพ์แบบนี้นะครับแล้วก็กด ready แล้วเราก็กด auto อัปเกรดไปเลขสิบเจ็ดไปเลยแค่นี้เองครับผม ในในคอมก็ใช้ตัวของ Tiny Task ได้มันก็จะง่ายเพราะว่าไอตัวของไอตัวของ Tiny Tag เนี่ยหรือว่าไอ Tiny Task เนี่ย มันจะจดจำจากการที่เราคลิกเมาส์เนี่ยก็จะทำให้เราแบบตั้งง่ายๆครับผม หรือใครหรือใครจะใช้ macro ในโปรแกรมจำลองหรือในมือถือก็ได้นะครับถ้าเป็น auto click ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าตัวของไอตัวของ auto click เนี่ยมันจะ auto click ได้เฉพาะหมายเลขเจ็ดตัวเดียวเนาะถ้าเกิดเรามาตั้งตัวของทีมด้วยมันอาจจะแย่งเงินกันไปแต่ว่าก็ทำได้นะครับผม มันอาจจะได้แต้มน้อยน้อยลงมานิดนึงแต่ก็ทำได้เหมือนกันถ้าเกิดเป็นตัวของ auto click นะจะประมาณนี้ผมเห็นไหมจะง่ายๆแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผมทิ้งไว้ ทิ้งไว้สักประมาณวันหนึ่งครับผมรับรอง สบายเลยครับเลเวลเรานี่หนึ่งร้อย up เผื่อๆเกือบๆถึงสองร้อยเลยด้วยซ้ำถ้าเกิดตั้งไว้สักวันหนึ่งนะแล้วก็มีแต้มนี่คือหลักล้านสองล้านแน่นอนนะผมแล้วก็กระต่ายนี่โอ้โห ระนาวผมก็คือ เอ เอฟ เค คืนเดียวเราสบายเลยฮะเรื่องตัวละครต่างๆก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้เนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่นใหม่หลายๆคนแล้วก็เป็นแนวทางให้กับผู้เล่นใหม่หลายๆคน ที่จะทำให้ ไอ ดี เติบโตได้ไวขึ้นนั่นเองนะผมโอเคเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม ขอขอบคุณที่กดสมัครสมาชิกเข้ามานะผมทั้งสมาชิกตามประจำช่องและผู้นำเหล่าสาวกไตวายนะครับขอบคุณที่อยู่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับผม